กำลังจะมีคนลอดท้องช้างนะคะ
อายุรวมกันเท่าไหร่ ครับผมบอกไป นะครับผม
น้องลูกสาวกับน้องสาวปานกกอกนะคะ จะมารอดท้องช้างค่ะลอดท้องช้าง
เราทำทั้ง
แล้วหนุ่มเบาไม่รอดเราหนุ่มเบา
ผ่าน
อันนี้คือก่อนรอดเขาอธิษฐานแล้วนะครับผมมา
แล้วนะครับ ครั้งที่มีโอกาส
สาวปานจะรอดท้องช้าง ต่อไปก็เป็นหนุ่มเบาครับ
โทรศัพท์หนูดับแล้ว
หนุ่มเบาสาวปาน
โทรศัพท์เพื่อนหนูด้วย
ใครเป็นหนุ่มเบาก็รอดแล้วเด้อ รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วนะครับผม
รอดด้วย
ความเจ็บยาได้
ลูกสาวน้องปานก็ลอดท้องช้างนะครับ
หาเงินหาทองหามันมาครับทำไรทำหน้าให้ได้ผลได้กับผมได้หลายๆนะครับ อะไรครับ ยีหลาคำแพงใหญ่ขึ้นไปให้เป็นเจ้าคนนายคนให้ว่านอนสวนง่ายเด้อน้องลา
ใครจะลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะ
โลกหมดภัยนะครับเอาจับช้างด้วยครับสามครั้งครับผม
ไปน้องไอเดีย
จับช้างครับอันนี้ ลอดท้องช้างต่อโชคต่อดวงครับหมดนั่งลงเลยครับเราไปนั่งข้างหน้าครับเราจะให้ช้างเคาะหัวให้ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปหนูนา
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
มีขันห้าด้วยมีขันห้าด้วยเป็นพิธี
เอาเดี๋ยวต้องทีทีละทีละคน
ทำพิธีครับผม
เอาเคาะหัวให้หน่อยเคาะหัวด้วย ออกออกออก
หัวด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
หัวตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวเราจะลอดท้องช้างนะคะทุกคน
น้าสาวไปตักน้ำมาทางหนึ่งนะน้ำสัก
เออก็ไป
ผู้เล็กอ่ะ
วันนี้วันพระนะครับ วันนี้วันพระนะครับผม
เมื่อกี้ให้แล้วนะคะเมื่อกี้แก
เอา
เลี้ยงง่ายนะลูกนะ
หน่อยชิดอยู่ไหน
เลี้ยงง่ายๆนะคะ
เลยอ้าว ขอบคุณนะคะ ความเจ็บยาอะไรความไข่ยามี เหตุการณ์เหตุการณ์อย่างประสบความสำเร็จเลยครับไม่ต้องรีบครับช้าๆนะครับ ช้างเราใจดีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวัง
คนไดยานคนจังหวัดสุรินทร์เดียวกัน
ครับผมมานี่ครับผม มานี่
หัวบ่าพ่อหัวบ่า
เอาเคาะหัวหน่อย เอาเคาะหัวก่อนแล้วเอาแรงๆหน่อยคนสุรินทร์เราแรงๆหน่อยดิ
คนสุรินทร์หัวแรงๆอีกแรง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 เอาเอาเอา
เอาแรงแรงแรง
แกบอกว่าคนสุรินทร์ด้วยกันเคาะแรงจริงๆเลย
เอาแรงจริงๆ
เออเมื่อกี้ลองแรงมากเลย
มาเต็มเลย
นะครับก่อนที่ช้าง
นะครับ
แอนจน หัวสั่นหัวคอน
น้องหน้า
ยาวเร็ว
ไว้โตไว
โตไวๆนะหนูนา
หัวก่อน
เขาหัว
หัวให้คนนะครับ
หัวก่อน
เอาแรงๆหน่
เจอคนสวยข้อใหญ่เลย
โทรศัพท์เองเลยนะเนี่ยช้างช้างตัวผู้นะ
น้องช้างบอกเจอคนสวยข้อใหญ่เลย
แป๊บนึงเดี๋ยวจะตักน้ำเป่าน้ำมนต์ให้
ขอโทรศัพท์ด้วยเมื่อกี้นะ
มันก็เป็นสร้างน้ำกันและไทยกับสร้าง
ใครจะไปรอดรีบรอดเลยนะมาต่อย
นี่ช้างมาจริงๆนะครับผมช้างมาจริงๆ
นายบอกให้น้อง
ก็มารถปูครับเป็นเรื่องนี้นะครับ
ใส่หมวกก็หน้าเขาสีเห็นหัวล้านโอ้ยน้องพี่น้องเขาได้ซื้อหัวจักใส่หมวก
หลานเงินหลานทองดอก
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วกล้าโคตร
เลือดีเลยนะครับมาจากเมกา
อันนี้มาถอนหญ้าสบายเลย
นาเสือสีแดงเพิ่นเป็นตั้งน้ำอยู่
ไปตักน้ำ
เดี๋ยวจะตักน้ำให้ช้างเป่าน้ำมนต์ให้วัน
อ๋อช้างป่าพลโอ้มีป่าน้ำมนต์ด้วย
น้ำมนต์กองเกิน
ช้างอันนี้ช้างมาจริงๆนะ
น้ำจะเข้ากล้องนะคะ
นี่แหละครับเขาเรียกบอกว่าช้างไปไหนนะครับช้างมาบ้านลุงพล
เมื่อกี้ลอดท้องช้างไปสองคนเนาะสามคนนะคะ ลูกสาวน้องปานกกอกแล้วก็น้องแอนชาแนลแล้วก็หนูนาสลีน่านะคะ ลอดท้องช้างแล้วช้างก็เคาะหัวให้ต่อไปเป็นรายการ
มาได้เลยครับผม
เป่าน้ำมนต์ค่ะ
นั่งลงนะครับ คนที่นวดท้องช้างเมื่อกี้มานั่งข้างหน้าช้างหมดเลยครับเดี๋ยวจะเอาช้างเป่าน้ำมนต์ให้เลย
เขากินจนอิ่ม
ประมาณไม่ให้เปลี่ยนเยอะนะครับเข้ามาเลยครับทั้งไอ้กล้องยูทูบยูทูบได้เข้ามาเลยเดี๋ยวเป่าน้ำมนต์ให้เอามาเอานั่งนั่งครับครับผมจะพ่นน้ำนะครับช้างเป่าน้ำมนต์ให้ครับเอานั่งเลยครับนั่งเลยครับเอาได้
ด้วยสวัสดีจ้านะครับคุณผู้ชมนะครับ
ต่อไปเป็นรายการเป่าน้ำมนต์นะคะ
ไปไปให้ช้างน้อยอาบนะครับผมนะคนรับนะ สีนะครับน่ารักครับผม
ขอบคุณโอ้สูงโอ้
ช้างเป่าน้ำมนต์แล้วครับ เอาแล้วช้างพ่นน้ำนะครับผม
ก็
ช้างเป่าน้ำมนต์นะครับเรากลัวเปียกครับช่วงนี้
สามครั้งเหรอคะ
สามครั้งครับโอ้สูง
กล้องโดนน้ำไม่ได้ต้องห่าง
กลัวโดนกล้องครับช่วงนี้โอเคครับผมร่มเย็นร่มเย็นครับ
สีนะครับน่ารัก